ทุกคนอยู่กับช่อง All New Hell นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมากิน อันนี้กันมีควันด้วยเห็นปะ อ้า มีควันด้วย
อืม
ทุกคนจะเห็นเป็นสีเหลืองแต่มันคือสตรอเบอรี่เอากินได้
ทำไรอ่ะ อ่ะถ้ากินได้ยัง อยู่แล้ว
กินได้เลย
อ่ะเทได้ยัง
อ่ะ
ไม่เทเหรอ
เทเลย นี่นะ ชีภูเขาไฟอุ๊ย
มือร่วง
ช่างมัน
เออเออเออ
ภูเขาไฟภูเขาไฟ ทุกคนคิดว่าเหมือนภูภูเขาไฟปะ ผมว่าเหมือนนะ แป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึง
หืม
นี่คือแม่ผม เห็นไหมเนี่ย เห็นนะ แล้วมากินกันเลย
กินสามคนอ่ะ
ระวังนะระวังหล่นนะ
อะไรอะฮะ
ชาช็อกโกแลต
อะไรนะ
ชมชาโอ้โหนี่ไงภูเขาไฟ
ถ้าพ่อมาก็สามคน
สี่คน
เออถ้าพ่อมาก็สี่คน
ถ้ารวมมานิวด้วย
เป็นพวกเดียวกันหมด นี่พ่อ มาแถมอีก พ่อถามว่าถ้าพ่อกลับมานิวจะเลี้ยงบิงซูพ่อใช่ปะ
ทุบกระปุก
ไม่มีเงิน
อะไรนะ
ไม่มีเงิน เอ้า
ใช่เปล่า
ควัน ควันหายไปแล้วอ่ะ
เลยทำเป็นไม่คุย
ฮะ พ่อถามไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ แม่พ่อยังด่ามันอยู่อีก
อืม อ้าว เก็บไว้ทำไมอ่ะ เป็นลูกก็ต้องโดนด่าเลย ต่อไปจะให้พ่อพ่อตี
ออนิวอ่ะ ออนิวจะเก็บไป ไปขายของ
เก็บเงินเลยนะ
ขายที่ไหน
เอาไปซื้อของแล้วก็เอามาขาย
แล้วมาขายไหนอ่ะ
ลองโดน
อือหือ
อร่อยเท่าที่พ่อพ่อพาไปกินปะ
อร่อย เฮ้ยเน้น
อืม อันนี้มะม่วงอืม
เขาแถมกันอ่ะ ต้องลุมนี่เป็นยังวะ
อืมมะม่วงเซอร์เบตอร่อย
เป็นหน้าคน มากินช็อกโกแลตกัน
เดี๋ยวแอบไปหามันธรรมดา
ช็อกโกแลต ลืมบอกเลยว่า เราอยู่ที่เซเว่นเซน
อืม
พี่จ๋า พี่จ๋ายังเลอเลยอ่ะ
อืม อิ่มใช่ค่ะ อืม มันมี
รสนม
หมดสนุก
อร่อยมาก มาตรงนี้อีกดีกว่า มันเต็มเต็ม เต็ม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  แต่ข้างบนแล้วรอให้มันไหลมามันจะเป็นภูเขาไฟนี่อะไร มันหนูชอบสีแดง